สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาติดตามข่าวคราวของลุงพลกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะไม่พูดถึงลุงพลไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าลุงพลนะคะไม่ว่าจะทำอะไรจะไปไหนนะคะ ก็ต่างได้รับความนิยมนะคะ เป็นกระแสสังคมอยู่ในตอนนี้เนาะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะก็จับตามองลุงพลตลอดนะคะ ไม่ว่าลุงพลจะทำอะไรจะไปไหนนะคะ สื่อก็ให้ความสนใจรวมไปถึงคนรับชมทางบ้านหรือ เอฟ ซี ของลุงพลก็ดีนะคะ แล้วล่าสุดวันนี้นะคะ กระแสของลุงพลนะคะ ก็ได้ขึ้นเทรนด์นะคะของ Twitter ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ โดยชาว Twitter นะคะขึ้นแฮชแท็กคำว่าแบนลุงพลนะคะ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ Twitter เลยนะคะ แล้วก็มียอดทวิตเนี่ยประมาณ สองแสน กว่าทวิตเลยนะคะ แล้วก็แฮชแท็กคำว่าแบนลุงพล ซึ่ง ก็มีคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ที่ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบแล้วก็ในด้านบวกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอ่านข้อความที่เขาโพสต์ในทวิตนะคะ คร่าวๆให้ฟังกันเนาะว่าความคิดเห็นของชาวโซเชียลที่ใน Twitter เนี่ยเขาโพสต์กันไว้ว่ายังไงบ้างนะคะ โพสต์นี้นะคะเขาโพสต์ไว้ว่า ถ้าใครตามลุงพลตั้งแต่ครั้งแรกจะเห็นเลยว่าลุงแกเริ่มเปลี่ยนไป การสัมการอะไรต่างๆดูพาวขึ้นเยอะ ยิ่งตอนแถลงข่าวคู่กับจินตลา จินตลานี่แทบไม่ได้พูดเลย ลุงแย่งพูดหมด เอาเป็นว่าลุงก็คงชอบการมีซีนแหละ ถึงมายืนในจุดนี้ได้โดยไม่รู้สึกอิหลักอีเหลื่อ แล้วก็ใส่แฮชแท็กคำว่าแบนลุงพลนะคะ ซึ่งก็ได้รับการรีทวิตแล้วก็เข้ามาตอบคอมเมนต์กับโพสต์นี้ก็เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโพสต์ต่อไปนะคะ โพสต์นี้นะคะ โพสต์ไว้ว่า ส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้ผิดหลายฝ่ายมากๆ ทั้งลุงพล สำนักข่าว และคนที่คอยสนับสนุน ลุงพลแกไม่ผิดที่จะมีชื่อเสียง มีชีวิตที่ดี แต่ผิดที่กลายเป็นว่าเหมือนจะลืมไปนะว่าคดีหลานตัวเองไม่คืบหน้าเลย แล้วพอตัวเองมีเสียงในมือ ก็ไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อคดีเลย โพสต์ต่อมานะคะ โทษนะคะ เราก็ไม่เห็นว่าลุงพลจะเรียกร้องอะไรนะคะ มีแต่คนเอาไปให้นะคะ เขาทำอะไรผิด แบนเขาทำไม แค่เขาดังเกินไปอย่างนี้หรอคะ เรื่องที่บอกว่าข่าวเสนอข่าวลุงมากกว่าน้อง อันนี้เราก็ไม่เห็นด้วยนะคะแต่เรื่องที่แบนลุงคิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะคะ โพสต์ต่อมานะคะ สิ่งที่ลุงพลควรทำคือปฏิเสธสิ่งของที่ได้รับ ไม่ใช่รับทุกอย่างแบบนี้ คนที่ให้แนะนำเอาไปให้เด็กที่ยากจนดีกว่าตามกระแสนะ โพสต์ต่อมานะคะ ไหนใครบอกลุงพลไม่เคยปฏิเสธคะ มานี่ค่ะ เบิกเนตร อ้ารูหูให้กว้างๆ และรับชมคลิปนะคะ เราหาอีกคลิปที่ป้าแตนห้ามลุงพลไปเป็นนักแสดงหรือนักร้องนี่แหละไม่เจอ แต่พอกดดันมากๆเขาเลยยอม ที่ไปเดินแบบก็เพราะงานการกุศล ถ้าจะด่าใครก็ไปด่าสื่อเถอะ สงสารอย่าให้เขาเป็นเหยื่ออีกรอบ โพสต์ต่อมานะคะ คนเราเลือกที่จะปฏิเสธได้ว่าไม่ขอรับงาน รับเงิน รับของ และสามารถเรียกร้องให้จับคนร้ายที่ทำหลานตัวเองให้เสร็จก่อน ส่วนคนนอกก็แค่แย่ๆ ถ้าลุงพลไม่ตอบรับ ทุกอย่างก็จบแล้ว ไม่ต้องมีแท็กแบนลุงพลหรอก ปลอไม่ได้อิจฉาอะไรแกหรอก แต่ไม่ชอบให้มาหากินกับคดีคนตาย ที่ยังไม่ปิดคดีจับคนร้ายไม่ได้ ส่วนโพสต์นี้นะคะ โพสต์ไว้ว่า ไม่ควรแบนลุงพลครับ ลุงไม่ได้ทำผิดอะไร โดนใส่ร้ายด้วยซ้ำ ชีวิตเขาก็ลำบาก พอแก้ต่างให้ลุงพลได้ จนทำลุงพลเป็นพ่อพระคนดัง ก็เป็นเพราะสื่อ เพราะลุงพลดังเกินไป พวกคุณก็จะไปแบนเขาอีก ไม่สนับสนุนงานเขาอีก มันไม่แฟร์สำหรับลุงนะ แกเป็นแค่ชาวบ้านคนหนึ่ง ควรแบนสื่อมากกว่าลุงพล ส่วนโพสต์นี้เขาโพสต์ไว้ว่า เขาทำอะไรผิดมาแบนเขา สื่อไปทำให้เขาดัง พอดังก็มีคนเอางานเอาเงินมาให้ เขาผิดไรวะ นี่ก็เป็นโพสต์นะคะที่ชาวโซเชียลเนี่ยได้ทำการโพสต์ลงบน Twitter นะคะ แล้วก็ได้มีคนที่เขาเข้ามาเล่น Twitter เนี่ยมาเห็นโพสต์นี้นะคะ แล้วก็ทำการรีทวิตบ้างนะคะ หรือเข้าไปคอมเมนต์บ้างนะคะ ซึ่งก็มีทั้งแง่ลบและก็แง่บวกนะคะ แต่ส่วนแฮชแท็กคำว่าแบนลุงพลเนี่ยติดอันดับหนึ่งของ Twitter วันนี้นะคะ ทำให้ใน Twitter เนี่ยร้อนระอุมากๆเลยนะคะ กับคำว่าแบนลุงพล วันนี้เราก็เลยมาทำคลิปนะคะว่าตอนนี้ชาวโซเชียลนะคะใน Twitter เนี่ยเขาคิดเห็นยังไงกับข่าวของลุงพลนะคะ ซึ่งมันก็มีทั้งแง่ลบแง่บวกนะคะ ส่วนใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีความคิดเห็นยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นได้เนาะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ส่วนวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ